และมวลสมาชิกได้จัดสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการดำเนินการกิจการของสมาคม และในการส่งเสริมการจัดการศึกษาโดยเฉพาะเพื่อให้เป็นห้องติวให้แก่นักเรียนทุกระดับชั้น เพื่อพัฒนาศักยภาพในด้านของการศึกษา บัดนี้ในการปรับปรุงได้เสร็จสิ้นเรียบร้อย ดังที่ปรากฏต่อสายตาของทุกท่านแล้ว ณ โอกาสอันเป็นมงคลยิ่งครั้งนี้ ในนามของสมาคมจึงขอเรียนเชิญท่านได้ทำพิธีเปิดณ บัดนี้ขอเรียนเชิญครับ
อยาก
ขอเชิญทุกท่านเยี่ยมชมนะครับในห้องประชุมในขณะนี้ครับเชิญครับ